ครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะนามินะครับ ก็ เช่าจักรยานมาปั่นรอบเกาะอยู่ ประมาณ สามพันวอนนะครับ ก็ ดูเลยว่า ตามทางมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกำลังจะขับไปที่ ถนนต้นไม้นะครับ ต้น แมคคาเรีย เมตัส เมตัสคเรีย แป๊บนึงครับ ถนนนี้ก็ใช่แล้ว เขียนว่ามี แม่น้ำล้อมรอบเกาะนามินะครับ เกาะนามิเป็นเกาะ เกาะกลางแม่น้ำนะครับ ไม่ใช่เกาะในทะเล สถานที่ถ่ายทำ จากซีรีส์เรื่องดัง Winter Love Song ทำให้ใครๆก็อยากมา ตามรอยซีรีส์นะครับ ตอนนี้ก็จะถึงครับ ข้างหน้านี้ครับ ถนนต้นไม้ ต้น เมตัสคเรีย โอ้ เจ๋งมากนะครับ ถ่ายมือเดียว ใบไม้ กวาดมาเป็นรูปหัวใจก็ <laughs> ทำให้คนมาถ่ายรูปได้ ถึงแล้ว ทางนี้ครับ นี่ เข้าไปดูกันเลย เราเดินเราไฮโซครับ เราขับจักรยาน นี่ มันกำลังให้นมลูกนะ ส่วน สองสาว ไอ้ก็ ช็อตเด็ด นี่คือรูปปั้นที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูป โอเค ไปต่อครับ ไปแล้ว <laughs> มัวแต่ถ่ายรูป จะเข้าข้างทางใส่ต้นไม้แล้ว อ่า โอเค ก็ ไป คืนจักรยานกัน ก็เดินมาแล้ว สักพัก ก็ นักท่องเที่ยวก็ เจอชาวไทยมา ดู ร้านอาหาร ก็ ร้านขายของที่ระลึกก็ซัดไป สองพันห้า ได้ของฝากเพื่อน มีร้านอาหารเยอะแยะครับ ไม่ต้องกลัว ทางเข้าอยู่ตรงไหนนี่ครับ ที่คืนจักรยาน นี่อร่อยครับ สามพัน แพงไป กินไปแล้วเมื่อเช้า นี่ผมใช้เวลาอยู่ในเกาะนามิประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับถึงจะได้ โอเค แล้ว ที่คืนจักรยาน